ดีเจต้นหอมฟาดเข้าให้ ถูกทักแรงทำไมหน้าแก่ เรียกได้ว่าที่ผ่านมาต้นหอมศกุนตลาเทียนไพโรจน์เนื่องจากขณะที่เธอกำลังไลฟ์สดพูดคุยอยู่กับเพื่อนสนิทบอยพิษณุนิ่มตระกูล แต่กลับถูกชาวเน็ตคอมเมนต์เข้ามาด้วยประโยคที่ว่า คุณต้นหอมทำไมไลฟ์ดูหน้าแก่จัง งานนี้ต้นหอมก็ไม่ได้ปล่อยผ่านออกไป เจ้าตัวรีบพูดตอบกลับไปในทันทีด้วยอารมณ์ที่ฉุนนิดๆ แต่แล้วก็ปิดท้ายด้วยความฮาอย่างอารมณ์ไว้ ไม่ให้ตัวเองต้องเครียดไปด้วย บอย คุณต้นหอมทำไมไลฟ์หน้าแก่จังครับ ต้นหอม ไหนใครมาด่าว่าหน้าแก่ เอามาดูซิ มีสิทธิ์อะไรมาบูลลี่ เข้าไปดูก่อนว่าหน้าเป็นยังไง ทำไมถึงมาพูดว่าหน้าแก่ ต้นหอมทำไมไลฟ์ดูหน้าแก่จังครับ ต้องการอะไรจากผู้หญิงอายุสี่สิบ หน้ามันจะต้องเป็นยังไงฮะ อยากจะเห็นหน้าเด็กหรอ จะได้ถ่ายแพทริเซียให้ดู อย่ามาบูลลี่ฉันนะว่าฉันหน้าแก่ ฉันเป็นมาพอดี พอแล้วสบายใจ มาบูลลี่ฉันไม่ได้ว่าหน้าแก่ บอยก็หน้าแก่ ไม่เห็นว่าบอยบ้าง บอย มึงบูลลี่กูอยู่ ต้นหอม หัวเราะ